สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ใครที่อยากได้ Wallet ฟรี หรือใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมรับ Wallet ฟรีก็ดูคลิปให้จบนะ เพราะว่าวันก่อนเรายังเห็นคนถามหาลิงก์อยู่เลยว่า ลิงก์อยู่ไหน ลิงก์อยู่ไหน รับยังไงก็ ดูนิดนึงนะคะ คุณไม่ดูคลิปคุณก็ไม่เข้าใจ เวลาในการลงคลิปจะลงทุกวัน 21 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ส่วนเวลาในการแจกก็แตกต่างกันไป บางวันก็แจกไว บางวันก็แจกช้า แต่ว่ามีแจกทุกวันแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้การแจกของเราก็เป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21 นาฬิกา 4 นาที 21 นาฬิกา 4 นาที ใครดูจบแล้วสามารถเข้ามารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จ ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ